สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้ขอนำเรื่องเล่าความเชื่อของคนโบราณมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เป็นเรื่องของหมอนที่นกกระแตแต้แว้ดใช้นอนหนุนหัว หากใครเคยเห็นนกแต้แว้ดนอน จะเห็นว่ามันนอนหงายเหมือนคน เอาหัวหนุนหมอน ซึ่งก็คือก้อนหิน แล้วเอาเท้าชี้ฟ้า คนโบราณเชื่อกันว่า สาเหตุที่นกแต้แว้ดต้องนอนหงายเอาเท้าชี้ฟ้านั้น เพราะว่ามันกลัวฟ้าจะถล่มลงมา จึงทำท่าเหมือนเอาเท้ายันฟ้าไว้ นกกระแตแต้แว้ดจะมีก้อนหิน ซึ่งหาเอาจากธรรมชาติ แต่มันจะคัดสรรมาอย่างดี มีลักษณะแบนและก็เบากว่าหินที่มีลักษณะคล้ายกัน หินนี้กลางวันจะเย็น กลางคืนจะอุ่น หินก้อนนี้เป็นของรักของหวง ของใช้ประจำตัวของมันที่จะเอาติดตัวไปด้วยตลอดเวลา เวลาเดินมันก็จะเอาหินก้อนนี้เหน็บที่หัวปีกของมัน เวลาบินมันก็จะคาบหินก้อนนี้ไปด้วย การจะพบเห็นหรือว่าขโมยหมอนของนกแต่แต้แว้ดจึงไม่ง่ายเลย เมื่อมันเป็นหินพิเศษของนก คนโบราณโบราณจึงเห็นว่ามันน่าจะเป็นของวิเศษที่มีอิทธิคุณอยู่ในตัว เชื่อกันว่าหมอนที่นกแต่แต้แว้ดใช้หนุนนอนนี้เป็นหมอนทอง ถ้าหากใครได้ไปก็จะร่ำรวย ถือเป็นเครื่องรางที่หายาก เพราะไม่ใช่นกแต้แว้ดทุกตัวจะมีหมอนที่ว่านี้ คนโบราณจึงถือว่าเป็นกายสิทธิ์ที่ทรงคุณค่ามาก หากใครได้หินมาแล้ว ก็จะนำไปให้ผู้ที่เก่งด้านวิทยาคมทำการปลุกเสกให้เป็นมหาอุด แล้วใช้ผ้าห่อพกติดตัว หรือถักด้วยลวดเงินหรือลวดทองแดง แขวนติดตัวไว้ โดยมีความเชื่อกันว่าใช้กันฟ้าผ่าได้ เป็นมหาอุด เป็นเมตตามหานิยม ช่วยเสริมดวงเรื่องการเงิน หากพกติดตัวจะช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย ปรับสมดุลที่อยู่อาศัยให้ร่มเย็นเป็นสุข ไม่หนาวหรือร้อนจนเกินไป ทำให้บ้านอยู่เย็นเป็นสุข รวมถึงใช้เตือนภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ด้วย นอกจากคนโบราณจะมีความเชื่อเรื่องนกกระแตแต้แว้ดว่ามีหมอนทองนอนหงายแล้ว บางแห่งก็มีความเชื่อว่า หากใครพบนกแต่แต้แว้ดจับอยู่บนกิ่งไม้ใด ให้ตัดกิ่งไม้นั้นมาบูชาได้เลย เพราะว่าจะเป็นกิ่งไม้นำโชค ที่เชื่อเช่นนี้ เพราะตีนนกจะมีสี่นิ้ว ซึ่งนิ้วหลังจะเป็นติ่งเล็กๆ อยู่สูงกว่านิ้วอื่น ทำให้มันเกาะกิ่งไม้ไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เห็นมันเกาะกิ่งไม้ใดจึงหายากมาก สิ่งที่แอดมินนำเสนอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นสิ่งที่เล่าขานสืบต่อกันมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอจบเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเชื่อเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ